แป้งมันหยังมาบอก
ซากุระนะคะ โอ้โห งามมากเลย ที่สวนซากุระนะ ดูปีนเขาขึ้นมานะคะเนี่ย
ไม่ธรรมดา
ถนนข้างล่างนะคะนั่นน่ะ
ไม่ธรรมดาเลย
โอ้โหเห็นไหมเห็นไหมอันนั้นคือเทือกเขาเกาหลีเหนือค่ะ แล้วเราก็ขึ้นยอดเขานี้เป็นยอดเขาซากุระนะคะ แอบปีนขึ้นมาค่ะบนยอดเขาอันนี้
บอกคุณนะว่าที่ความไปเกาหลีเหนืออยู่
<laughs>
ปีนเขาไปทางนั้นอยู่
โน่นอันนั้นคือเทือกเขาเกาหลีเหนือค่ะ อันนี้คือดอกซากุระค่ะ ซากุระนะคะซากุระนะคะ ซากุระสวยงามมาก สวยงามจริงๆ